Welcome to Outlast หนึ่ง part ที่สองนะครับผมหลังจากที่เราโดนพี่อ้วนโยนลงมาจากชั้นสองนะครับ เอ้ย แล้วก็มีใครไม่รู้นะครับ มาบอกว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับผม แล้วเราจะต้องไป อะไรนะ ไปปลดล็อก main door นะครับ ที่ห้อง Security เฮ้ย ศพ นี่ก็ศพ โอ้ โดนอะไรกันเนี่ย รู้ รู้สึกว่าประตูนี้จะพังรอเลย ปิด save ชีวิตไว้ก่อน เอ้ย มีอะไรให้ไหมเนี่ย อ่า เมื่อตะกี้ได้เก็บ อ่า นี่มา ระบบจิตเวช Merc of โครงการ Walrider นะครับ ชื่อย่อของคนไข้ก็คือ Walker อ่า เป็น น่าจะเป็นใบรับรองแพทย์นะครับ เหมือนของบิลลี่เลยนะ แต่คนนี้ชื่อ Chris Walker นะครับ เอ้ย โอ้ย มีคนอยู่ อย่าทำอะไรนะ ขอร้อง วิ่งไป กระโดด กระโดด เอ้ย รอด อัตกี้พี่เดินมาไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งมีโน้ตมานะครับ ยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน อ่า โน้ต โน้ต นี่นะครับ กลุ่มชายไม่สมประกอบนะครับ พากันนั่งมองทีวีที่ไม่มีสัญญาณ ดูเหมือนจะเป็นคนไข้ของที่นี่ พวกเขารอดชีวิตหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมาได้นะครับ แต่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยสักคน ดูอะไรกัน บังเนี่ย ไม่สนใจเลย โอ้โห ดูหน้าคนนี้นะฮะ อุ้ย ตีนไปโดนอะไรมาเนี่ย โอ้ย โรงพยาบาลนี้มันอะไรกันหมด เป็นอะไรกันหมด เข้าได้หรือเปล่า ล็อกฮะ ตามสเต็ป นี่เอ้ย มีคนน่ะ อ๋อ ศพ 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 ค่อยๆเปิดดีกว่า อ่า มีถ่านไหม ขอถ่านสักก้อน ขอถ่านสักหนึ่งก้อน เอ้ย มีอะไรเหลืองๆ คืออะไร คีย์การ์ดสำหรับ อ๋อ คือห้อง Security นะครับ เราได้คีย์การ์ดห้อง Security มาแล้ว ที่เหลือก็คือ อ๋อ นี่ไง ช่องเก็บของ มี ตอนนี้มีคีย์การ์ดสำหรับห้องรักษาความปลอดภัยนะครับ เราน่าจะต้องไปที่ห้อง Security ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปปลดล็อก main door เพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ จะได้กลับบ้านแล้วเว้ย วู้ ปิดให้นะครับ เบาหน่อยก็ได้ รู้สึกว่าขากลับมันทำไมดูน่ากลัวกว่าขามาปะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราจะต้อง บันทึกหลักฐาน เผื่อมันทำร้ายเรานะครับ อย่าทำอะไรกูเลย ขอร้อง เดี๋ยวพี่ย่องไปนะ อย่ายุ่ง เอามันออกไปได้โปรดหมอตายไปแล้วเอามันออกไปทีนายต้องช่วยฉันนะ เจ็บเจ็บหน้าแดงเขินเลย เฮ้ยหืมเก่งเหรอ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 มึงเก่งเหรอ หืม หน้าแดงเลยครับเขินเลยตะกี้ หืม เฮ้ยใจเต้นตุบตับ เราจะต้องไปไหนต่อ น่าจะกลับที่ห้องเดิม เปิดประตู เปิดประตู ไป เปิดประตูไปไหนต่อครับ เราต้องเดินหาห้องก่อนตอนนี้อ้อนี่ไงมีห้องเปิด ตรงนี้เข้าได้หรือเปล่า เอาไงดีครับมีข้างล่างกับข้างบน ระหว่างลงนรกกับ ทางอันเวิ้งว้าง เราเลือกไปทางชั้นเดียวกันก่อน สามารถวิ่งโดยการกดคิว วู้ วู้ฮู้ ตื่นเต้นสุดๆอือหือ อะไรกันเนี่ย ตะกี้คือใคร ตะกี้คือใคร ห้องน้ำถ่ายให้หมดถ่ายหมด มีอะไรไหม ขอท่านก็ได้นะ วิสเนตพยาน อะไร มีพยานแล้วก็มีโน้ต นี่ไงสักขีพยาน เหมือนผมผ่านนรกมาเลยตอนนี้กำลังหยิบเศษแก้วออกจากหัว ซี่โครงก็เหมือนจะหัก เกือบถูกเจ้ายักษ์หน้าเกือบถูกเจ้ายักษ์หน้าเละแล้วก็จะฆ่าเอาซะด้วย ดูเหมือนมีใครเอาอ่า เอาเครื่องขูดชีสไปขูดหน้ามันเลยอ๋อหน้าของไอ้คนที่โยนเราลงมานะครับ มันโยนผมทะลุกำแพงจนตกมาสลบ ผมตื่นขึ้นมาพบกับชายที่ดูมีอายุหน่อยหน้าตาเหมือนเด็กอ่าติดเหล้านะฮะ ในชุดบาทหลวงที่เย็บเองอ๋อคนที่เรียกเราว่าลูกพระเจ้านะครับเขาเรียกเหมือนผมว่าเป็นสาวกของเขาแต่ผมไม่ได้อยากเป็นซะหน่อย มีคำที่เขียนด้วยเลือดอยู่ทุกที่เลยผมรู้สึกคลื่นไส้ชะมัด โอ้ย ปิดให้นะปิดให้นะ ปิดให้นะ ปิดให้นะสามอัน ห้อง เอ หนึ่งสองหนึ่งมีอะไร มีไส้ มีอะไรแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะแบบ ดูดิ ขอทาน ขออุ้ยทาน ของดี เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงประตูปะ เฮ้ยประตูปิดเองอ่ะ เฮ้ยประตูมันปิดเองได้ไงอ่ะ สาบานว่าตะกี้ไม่ได้ปิด สาบานเลย สาบานกับไมโครโฟน สาบานนะว่าตะกี้ไม่ได้ปิดนะ วิทำไมมันให้ มันมีขึ้นมานะครับตะกี้ว่าให้เราวิ่งแล้วกด คิว มัน มันจะหันกลับมามองนะครับ โอ้โหเดินเงียบๆได้ไหม เอ้ยนี่ไงห้อง security สักครู่นะครับขอ ไป อ่ะตรงนี้มีห้องอะไรครับเนี่ย มีศพอีกแล้ว แต่ต้อง มีศพแล้วจะต้องมีฐาน document ขออ่านก่อนแล้วกัน รายงานผลกำไรของ Walrider นี่ไง อ่าเรียนท่านที่เคารพ รายงานฉบับเต็มอยู่ระหว่างการดำเนินการ และไม่จำเป็นต้องให้ทาง Murkoff Corporation ดำเนินการใดๆอ่าศักยภาพในการทำกำไรของโครงการ Walrider ยังคงสูงมาก ผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่ คน มีข้อมูลน้อยมาก แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาผิดกับไอ้พวกนี้นะครับ เพราะว่ามีหลักฐานไม่เพียงพอ โครงการ Walrider ยังคงเป็นโครงการที่ค่อนข้างอันตรายและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามผู้ป่วยที่ได้รับ ความสนใจจากรัฐบาล อ๋อ ดูเหมือนว่า ไอ้พวกนี้ยังทำกำไร ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ต้องแลกกับประชากรที่ต้องมาฆ่าตัวตายในที่นี่นะครับ เปิดได้เปล่า เปิดได้ หุยมืดมาก อ่ะ ก็ห้องเดิม ห้องนี้เปิดได้เปล่า ล็อก เราไม่ได้เลือกแบบนี้ ทำไมเราต้องมาชดใช้ด้วย ทำไมพวกเราต้องตาย Walrider จะฆ่า Walrider จะฆ่าเราเพราะเพียงแค่เราเป็นบ้างั้นเหรอ อะไรนะ ไม่มีคนอยู่เนี่ย ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ฉันจะบ้า โอเคครับ นี่ก็คือห้อง Security นะครับ เราจะต้องไปปลด Main Door เปิดไป แล้วก็ ปิดด้วยการคนเข้า มีล็อกเกอร์ให้ซ่อน Murkoff Corporation อ๋อมีงานให้ทำ โหลดเกมหน่อยครับ โห ต้องรอดาวน์โหลด ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยราบรื่นเลย อุ้ย เอ้ย ใครอ่ะโอ้ย ไอ้สาวกที่มันเรียกเรา เอ้ย มันตัด game save เป้าหมายใหม่ก็คือการ restart เครื่องปั่นไฟ ในชั้น เสียง คิส หลบก่อนละกัน เฮ้ย มานี่ได้ไงอ่ะ อือหือ เงียบไปนะครับทุกคน เงียบ เดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ข้างใน มันเปิดประตูขวามือเราแล้ว ออกซ้ายนะ ออกซ้ายนะ จะได้ไปขวา ออกซ้ายนะ ออกซ้ายนะ จะได้ไปขวา ออกซ้าย ออกซ้ายไป เร็วดิ เร็วเร็วถ่ายตูด เอ้ย มีโน้ต มีโน้ต ไอ้อ้วนหน้าเหี้ย อุ้ย พูดได้ไหมเนี่ย อ่า เรียกว่าหน้าเหี้ยมดีกว่าแล้วกันนะครับ ไอ้อ้วนหน้าเหี้ยม ตามผมไม่ยอมเลิก ผมเจอเอกสารข้อมูลของมัน มันชื่อว่าคริสวอลเกอร์ อ่า นั่นไง อ่า สารวัตรทหารเก่านะครับคริสวอลเกอร์มันเป็นสารวัตรเก่า เป็นทหารเก่านะครับ ที่เคยไปรบในอัฟกานิสถาน เหตุการณ์เลือดท่วมใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ก็เพราะมัน อ๋อ แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด อ๋อไอ้เจ้า ไอ้อ้วนนี่น่าจะชื่อคริสวอลเกอร์นะครับ เรารู้ชื่อแล้วไอ้คริส ไอ้หน้าเหี้ยม โอ้ ไปได้ยัง ไปแล้วนะ เป็นมิตรกันนะ เฮ้ย เดนไลน์ พวกมัน พวกมันโกหกเหรอ พวกมันหลอกลวงอย่างนี้ปะ หนีดีครับ หนีดีครับ ไปแล้วนะคริส เราจะต้องไป อ่า ลงไปที่นี่เพื่อที่จะไปเปิด ไปรีเครื่องปั่นไฟนะครับ ในชั้นใต้ดิน โอ้โหมืดมาก ปิดประตูเพื่อเปิดดีกว่า เผื่อหนีจะได้ปิดทันได้ อ่า โอ้ยมีช่อง มีช่อง Document เหรอ เอ้ย อะไร อะไรเสียง อย่าพึ่ง แท็บบังหน้า โครงการ อ่า เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ การทดลองวิจัยเกี่ยวกับการสะกดจิต แต่ยังดำเนินการต่อเนื่อง อ่า ภายในอาคารที่ สิบสาม ของอุทยานเมาส์แมทชิป อืม เฮ้ย มีถ่าน มีถ่าน อยากได้ถ่าน มีคนปะเนี่ย หุยมืดมาก มีถ่านไหม ไม่มีอะไรให้เราเลย เราจะต้องก้าวเดินต่อไป ข้ามสิ่งกีดขวาง กด spacebar เฮ้ย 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 เสียงใคร เสียงใครอ่ะ มันพูดว่าอะไร โอ้ย เปลืองไฟมากเลย เปิดปั๊มแก๊สสองปั๊มเพื่อ restart เครื่องปั่นอ๋อ ล็อก หูยเปลืองไฟมากอย่างนี้ อ๋อนี่ไงปั๊ม ปกปุ่ม The Voice เสียงเพราะมาก เอาทานโอ้โหมีแต่ของดีทั้งนั้น เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ประตูนี้ประตูนี้มันล็อกนี่ว่ะ เฮ้ยมีคนน่ะ เฮ้ยแต่มืดอยู่นะ แอบได้อยู่นะ เฮ้ยมันมาอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องนี้เราจะต้องไปนะครับ เฮ้ยแต่มืดอยู่นะ อย่าพึ่งดิ อุ้ยเราเดินผ่านห้องนี้เฮ้ยมืดอยู่มืดอยู่ นี่ไปไหนแล้ว เอายังไงเอายังไงเอายังไง
Just another ghost.
อีแค่ผีตัวเดียว กลัวอะไรกันสู้ได้แน่จริง ใจนาย reload ก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง เสียงมาจากทางไหนเสียงมาจากทางซ้าย วิ่งไม่ได้ด้วยนะฮะ เราจะต้องไปที่ห้องไหนนะ โอ้ยเห็นปะเนี่ยอย่าเห็นนะ เฮ้ยมันเดินเร็วอะ ห้องไหนนะ ตะกี้อ๋อห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ยมันเดินวนน่ะ เอายังไงดี ต้องรอมันเดินกลับนะครับ เดี๋ยวรอมันเดินกลับแล้วก็จะ อ้อมขวาไปให้มันอ้อมซ้ายมาเราจะอ้อมขวาไปนะ อยู่ไหนเปลืองแบตอยู่ไหน เฮ้ยมันทุบประตู เฮ้ยมันมาแล้ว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  อุ้ยโคตรเครียดเลยว่ะ แล้วต้องไปเมน ห้องนี้มีอะไรไหมห้องที่มันทุบมา Machine Room มีอะไรไหมเนี่ย มีถ่านโอ้โหขอบคุณครับ ทำไมเสียงทำไมเสียง มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า พี่มาว่ะ ได้ไหมได้ยินเสียงอยู่ นั่นไงมันมาจริงด้วย เปลืองแบตอะ save แบตก่อนนะครับตอนนี้ มันเข้ามาไหมเนี่ย เฮ้ยมันมันเดินมาแต่มันไม่เข้าอ่ะ อุ้ยแบตจะหมดอีกแล้วว่าโอ้โหเปลืองแบตมากเลยอะ หรือว่าเราจะ ยอมแลกเดทโดนฟาดหนึ่งที ไปหมุนเราจะไปกดสวิตช์แล้วก็รีบวิ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ หืม ไม่น่ามาแล้วมั้ง เฮ้ยไม่มีใครแล้ว มันอยู่ไหนก่อนตอนนี้ เอามันเดินเข้าห้องนี้วะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ามันเดินเข้าห้องนี้ไป reload ก่อน reload ห้องนี้มาแล้ว นี่นะครับมีห้องนี้ที่เรายังไม่ได้เข้า เฮ้ยหรือว่ามันเข้าห้องนี้วะ โอ้โห เฮ้ยห้องห้องนี้เรายังไม่ได้เข้า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเปลืองแบต ห้องนี้เราเข้าไปหรือยังขอเข้าไปดูก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งออกมานะ ห้องนี้เราเข้าไปแล้ว นี่ไงเลยต้องเข้าห้องที่ตรงข้ามกับมันน่ะ โอ้โห หลบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน จะขึ้นมาปะเนี่ย อย่านะเป็นเพื่อนกันนะ มาไหม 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 ไปไหนแล้ว เฮ้ยมันไปไหนแล้ว เฮ้ยเสียงมันเดินมาจากห้องนี้ปะ นี่ไง ไปเถอะนะ เป็นเพื่อนกันนะ ไปไหนแล้ว โอ้โหย ปิดประตู เตียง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 หลบเตียง หืม ปิดประตูใส่หน้ามันน่ะมันรู้ปะเนี่ย อือหือ ไม่รู้หรอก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  ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกเฮ้ยรู้ปะเนี่ย แน่ เตียงมี ไม่มีร่องรอยเลย แน่นอนพี่มันเก่งไอ้น้อง เสียเวลากับตรงนี้มากเลยนะครับ โอ้ยเปลืองแบตเออโอเคออกได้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 นั่งก่อน เข้าไปเป็นเพื่อนกันนะเฮ้ยไม่เข้าอ่ะเดินมาปะเนี่ยขึ้นมาปะเนี่ยฟังเสียงก่อนนะครับเฮ้ยมันเดินไปมันเดินไปเราต้องเข้าห้องนี้นะครับมันไปไหนแล้วโอ้ย reload ก่อนเฮ้ยมันออกมาจากห้องนี้ป่ะนี่ไงรอดเถอะเฮ้ยรอดเฮ้ยรอดอ่าฮะมาดิครับน้องๆไม่เห็นกูหรอกนี่ไงปกปุ่มเดอะไว้อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเอาไงเล่าเอาไงเล่าเอากดสองเลยว่าอะไรอุ้ยโอ้โหมันตีใหญ่เลยอุ้ยวิ่งจุกรอรีเจนก่อนอุ้ยมันวิ่งเร็วมากอะ <laughs> อย่าพึ่งเอาดิกูโดดกูโดดสู้เฮ้ยมันวิ่งเร็วว่าเฮ้ยเมนสองแล้วว่าอะไรเนี่ยอุ้ยมันตามไม่เลิกเปิดปั๊มแก๊สสองก็เปิดอ๋อต้องไปหมุนวาล์วเหรออุ้ยขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนอุ้ยไม่ไหวหน้าแดงเขินไปหมดเขินไปหมดอุ้ยเอ้าทำแล้วว่าต้องทำอะไรอีกอ่ะก็เปิดไปแล้วไม่ใช่หรอคืออะไรอ่ะ restart เครื่องปั่นไฟก็รีแล้วว่าคืออะไรอ่ะ <coughs> ก็เปิดสองที่แล้วนะหรือว่ามันรีกลับหรออ๋อเบเกอร์เบเกอร์อยู่ไหนอ่ะมันเดินกลับมาปะมันเดินกลับวะเฮ้ยแล้วเบเกอร์อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับขออนุญาตโอเคมันอยู่นี่เฮ้ยมีห้องไหนอีกเหรอนี่เหรออ๋อเอาไม่ใช่อือหือท่อนี่เหรอไม่ใช่นี่กดไปแล้วว่ากดไปสองอันแล้วนะอุ้ย reload อุ้ยยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วไปไหนละ นี่มันไปไหนแล้ว เสียงมันเดินมาจากประตูนี้เหรอ นี่ไง มันยังอยู่นี่ เอ้ยทำไมมันออนไม่ได้ ห้องนี้เรามาแล้ว เฮ้ยเราเข้าครบทุกห้องแล้วนะ มันอยู่นี่ว่ะ ไม่น่าเห็นเรา เฮ้ย นี่มาอะไรกัน อุ้ยเห็น เห็น ปิดประตู ขอล็อกเกอร์ อ่ะ เราต้องไปทำอะไรอ่ะ โอ้โหมันมาแล้ว ไม่เห็นแล้วหรอก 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 โอ้ยเหงื่อโซก เอายังไงดี ออกไป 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 อุ้ยยี่สิบสามนาทีแล้ว จะนานไปแล้วเนี่ย ออกไปแล้วมันออกไปแล้ว มันให้เราทำอะไรอ่ะ มันมีปั๊ม เหมือนมีอะไรให้ทำ ตรงนี้เราไปหรือยัง เออ ตรงนี้มีอะไรไหม มีถ่าน ขอบคุณครับ มีแค่ถ่านใช่ไหม อุ้ยมืดมากเลยอ่ะ อุ้ยมันยังมีทางไปอีกอ่ะ Electric Room อ๋อ นี่ไง เราจะต้องไปสับ Main Breaker ก่อน คือห้องนี้ อ่า แต่ต้องดูก่อนนะฮะ เผื่อมีถ่าน เผื่อมีถ่านของดี โอ้ย ตื่นนี่ไง ถ่านของดี รีโหลดเลยละกัน อ่า นี่ไง อ๋อ ต่อไปก็เหลือแค่ไป รันตัวเครื่องปั่นไฟนะครับ ไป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  โอ้โห ว้าว ปิดประตู มี มีเตียง มีเตียง รู้ดีจังวะ ทุบประตูเก่งเหลือเกินนะ ออกมาเล่นกันเถอะ ตัวเล็ก จะตัวเล็ก ออกมาเล่นกันเถอะ เฮ้ย ไม่เห็นหรอกนะ ไม่มีร่องรอย แน่นอน เฮ้ย มันออกไปแล้ว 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 เราต้องรีบไป เพราะเราต้องวิ่งไปทางขวา โอ้โห เห็นได้ไงวะ ว้าว มา จังหวะนี้ก็มา เราน่าจะออกทางหลัง ตบปุ่มเดอะไว้ ตบปุ่ม ไอ้ยอย่าหวดกู ไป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 วิ่ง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 ไปไหนต่อไปไหนต่ออย่างงี้ นี่ไงล็อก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 โอ้ยแม่งไม่ล็อกด้วย ประตูปิดได้ไงวะเฮ้ยไม่ปิดดิ เฮ้ยมันมาไม่ได้มาไม่ได้ ขอบคุณครับหืม โอ้ย ใจจะวาย ตอนมาไม่มีรอยเลือดนะ เราต้องไปที่ห้อง Electric Room นะฮะ โอ้ยเล่นซะเหนื่อย เอ้ยอ๋อประตูที่คิดระเบิดไปนะครับ โอ้ย save โอ้ย อะไรอีกอืมไม่มี <laughs> ไม่มีเวลาหายใจ โอ้
I'm sorry, my son.
พ่อต้องขอโทษลูก ด้วย
I didn't want to have to do this to you.
พ่อไม่อยากทำแบบนี้แต่เจ้าไปไหนไม่ได้ ยังก่อน
But you can't leave.
เจ้าจะต้องเป็น สักขีพยาน
Not yet. There is so much yet for you to witness.
อะไรไม่ อยากเป็น
Will you see it?
เจ้าเห็นนี่ไหม
Can you? Our Lord, the Walrider,
พระเจ้าของพวกเราคือวอลไรเดอร์
tearing his truth into the unbelievers.
ฉีกกระชาก ต่อสู้ผู้ ที่ไม่นับถือ
The only way out of this place is the truth.
หนทางเดียวที่จะออกจากที่นี่ก็คือความจริง
Accept the gospel.
ยอมรับคำ
All doors will open before you.
สอน เอ่อประตูทุกบานจะเปิดรับลูกโอ้ย ไม่อยากตาย อือหือ โอ้ย อะไรกันเนี่ย เบลออีกแล้ว เอ้า เกิดมาที่ เหมือนคุก หรืออะไรสักอย่าง โอ้ย เบลอตอนนี้เบลอมากเลยนะครับ อ่ากล้องยังอยู่ เกือบไป โอ้ย อ่าซ่อนได้ ขอหลบไว้ก่อนแล้วกัน จำได้ว่าโน้ตในสมุด ยังไม่มีโน้ต จำไว้ว่าโมดอ๋อ โอเคประตู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ยเฮ้ย ไงใจดีเกินไปแล้ว ปลดล็อกประตูให้ด้วย โอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าเออใครชอบคลิปแนว horror แบบนี้นะครับก็อย่าลืมจะ กดไลค์ให้พี่สักหน่อยนะครับกด sub ให้พี่สักหน่อยนะครับ พูดอะไรจะปิดคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม Subscribe for part สามครับ สวัสดีครับ